คอยฆ่าเชื้อโรคหรือว่าฆ่าพวกไรฝุ่นต่างๆเอาไว้ไรฝุ่นเนี่ยมันเด้งขึ้นมาแล้วก็ดูดเข้าไปในนี้เลย
อืม อืม
อันนี้ก็จะเป็นตัวไส้กรองของเรานั่นเองดู มันมาเรื่อยๆเลย ไม่มีวันหมดนะครับผมตรงนี้ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Mi More นี่มามุมใหม่ๆบ้างยังไม่เคยมาถ่ายตรงนี้เลย แน่นอนครับผมมุมนี้จะพลาดไปไม่ได้กับเฮ้ยชุบและนี่ก็จะเป็น <laughs> Deerma Dust Mite Vacuum Cleaner โฉมใหม่เลยตัวนี้ก็จะเป็นรุ่น Limited Edition นั่นเอง
เป็น Deerma Pro
อ่า ก็คือจะโปรยังไงตัวนี้
สวยตั้งแต่กล่องแล้ว
ไอ้ยาข้างในไม่ต้องแล้ว
เออเอาแค่กล่องก็พอ
<laughs> โอเคครับผมวันนี้ก็ขอขอบคุณ ไม่ใช่ <laughs> ไม่ไม่ไม่ขัดเลย
<laughs>
ไม่มีเลย ไม่เอาแล้ว
ไม่มีสติตอนเนี้ย
นี่ก็จะเป็นตัว Deerma Dust Mite Vacuum Cleaner นั่นเองนะครับ Deerma เนี่ยก็จะเป็นแบรนด์เครื่องใช้ไฟฟ้าที่ตอนนี้ก็โด่งดังไปทั่วโลกแล้วนะ แล้วก็รุ่นที่เรามารีวิวนะครับผมก็จะเป็น Sapphire Limited Edition เลย ก็จะปรับแต่งเรื่องชุดเครื่องดูดกำจัดไรฝุ่นนั่นเองนะ
เครื่องดูดไรฝุ่นนะคะโฉมใหม่ที่ทุกคนจำได้ก็จะมีเครื่องที่เป็น
สีขาวที่โด่งดังเนาะอืม
สีขาว ขาวส้ม ที่แบบดังมากขายดีมาก
ใช่
เมื่อปีที่แล้วอยู่ดีทุกคนก็มีไรฝุ่นที่บ้านนะคะ แล้วก็ทุกคนต้องมีเครื่องตัวสีส้ม
อืม
สีขาวขาวส้มตัวนั้นนะ
อือฮึ ใช้กับบ้านเราได้เลย ไม่จำเป็นต้องมีหัวแปรงเนาะ
ใช่
มาดูรอบๆตัวเครื่องก่อน ก็ใช้งานง่ายมากตัวนี้ก็คือปุ่มเปิดปิดด้านบนเนาะปึ๊บปึ๊บด้านล่างนะครับผมมันจะมีล้อด้านซ้ายขวา ก็คือถ้าเกิดว่าล้อกดลงไปแล้วเนี่ย มันจะทำการปล่อยรังสี ยู วี มานั่นเองนะครับคอยฆ่าเชื้อโรคหรือว่าฆ่าพวกไรฝุ่นต่างๆ
อืม อืม
นี่ด้านบนตรงนี้รู้ไหมเอ่ยว่าอะไร
ไม่รู้มันเป็นมุมปุ่ม
ที่เป็นนวดของเรา
ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่ ตรงนี้จะเป็นที่เอาไว้ตบพวกเตียงหมอนโซฟาอะไรอย่างนี้เอาไว้ไรฝุ่นเนี่ยมันเด้งขึ้นมาแล้วก็ดูดเข้าไปในนี้เลย
อืม อืม
อ่าครบวงจรเลยนะ แล้วก็เด้งขึ้นมาดูดเข้าไปฆ่าเชื้อ เสร็จแล้วก็อย่างสุดท้ายตรงนี้รู้ไหมมีปุ่มๆด้วยคืออะไร อันนี้ก็จะเป็นที่ทำความร้อนนั่นเอง
อืม
อ่าจะเป็น heating ของเขาครบวงจรเลย เอาไว้นวดตัวบ่าไหล่คอเนี่ย <laughs> สบาย
น้องไรฝุ่นสบายเลย
อ๋อไรฝุ่นสบาย แล้วก็ด้านล่างตรงนี้ชึบก็คือดูดตัวไรฝุ่นเนี่ยผ่านเจ้าตัวฟิลเตอร์อันนี้นั่นเองนะครับ ดันขึ้นมาเราก็จะเจอกับตัวไส้กรองแล้วก็ตัวฟิลเตอร์ของเราแล้วนะครับ เอาไปเคาะเคาะเคาะก็เสร็จแล้วนะ แล้วนี้ก็จะเป็นตัวไส้กรองของเขานั่นเองนะครับ หาซื้อเปลี่ยนได้นะ ตรงนี้มีขาแยกด้วย ปิดเข้าไป โอเค อันนี้ต้องปิดให้แน่นนะ ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะเอาออกมาแล้วฝุ่นมันจะหกนั่นเอง
Okay.
เรียบร้อยใช้งานง่ายมากตัวนี้
ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาทดลองดูด
โอ้ยดูดิฝุ่น
<laughs>
ยังไม่ทันดูดเลย ฝุ่นจากแอร์หรืออะไร
ห้องเราเนี่ยแหละ
อ๋อ โอเค
แถวนี้ฝุ่นเยอะมาก เยอะแบบไม่ใช่แค่ดูดอะไรฝุ่น
อืม อืม
ดูดฝุ่นเท่าไหร่ก็มีฝุ่น
ไม่หมดสักทีหนึ่ง
ไม่หมดสักทีเราก็เลยต้องมีอุปกรณ์พวกนี้อยู่
ใช่ ตัวนี้ก็มีระบบตัดความร้อนด้วยนะ ถ้าเกิดว่าตัวเครื่องมันร้อนหรือว่าใช้ไปนานๆแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าใครสงสัย เอ้ยทำไมเสียบปลั๊กแล้วกดมันไม่ติด ก็คือเราอาจจะใช้ในห้องที่ไม่มีแอร์หรือใช้ในที่ที่มันค่อนข้างอบอ้าวอ่ะ ตัวนี้มันก็จะตัดไปนั่นเองนะครับ
อืม
ก็จะเป็นระบบปกติของมันไม่มีปัญหาอะไรนะตรงนี้
ใช่ ก็เดี๋ยวเราจะลองลองให้ดูแล้วกันว่าถ้าเกิดว่าใช้ในห้องอะไรแบบเนี้ยไปเป็นระยะหนึ่งมันจะเป็นยังไงบ้างนะคะ
อืม จะเป็นยังไงบ้าง ได้เลย ก็อันนี้เขาก็เป็นรุ่น Limited Edition ด้วยทำมาอีกพิเศษนะ ก็ด้านข้างก็จะมีตัวรูระบายความร้อนด้วยสองข้าง
อืม
แต่จะพอหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกันนะครับผม โอเค เรียบร้อย สายยาวมาก อ่ะ ลองดูดดูสิ
<chuckles> ไป
<laughs> โอเค มาเริ่มดูดกันหน่อยดีกว่า นี่ไม่มีไรฝุ่นเลยนะ สะอาดของใหม่เลย ก็จะใส่กิ้งนะครับผมยังไม่มีไรฝุ่นนะ ตอนนี้เดี๋ยวมาเริ่มดูดพร้อมกันหน่อยดีกว่า โอ้ยผิดด้าน ด้านนี้ อุ้ยลุย มีไฟบอกมาด้วยนะว่าใช้ตัว ยู วี ซี อยู่
Do the same, we can't go back. This is all we need. Follow me to make believe and make your dreams come true. This night means forever, and so does me and you. We say we love, we say we love. We gave it all, we gave it all.
โอเค เราก็ดูดมาอันนี้ หก นาที สามสิบ วิ เครื่องยังไม่ตัดเลยนะ ใช้งานได้เลย ไม่มีปัญหาอะไรนะครับผม warning tip ตรงนี้เขาก็บอกว่าห้ามอยู่ที่เดิมนะ หรือว่านิ่งเอาไว้เป็นเกินเวลา สาม นาทีนั่นเอง ตัวมอเตอร์เนี่ยมันจะได้ไม่ร้อนจนเกินไป หรือว่าตรงเนี้ยมันจะมีแรง suction ใช่ไหมมันดูด มันก็ต้องมีลมเป่าเข้าเป่าออก ถ้าเกิดว่ามันไม่มีอะไรเนี่ยมันอุดอย่างเดียว มันก็อาจจะทำให้ร้อนหรือว่าตัดไปได้นะครับ แล้วก็ warning tip อันที่สองเขาบอกว่าให้เคลื่อนที่ไปข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังเนี่ยแบบว่าไม่ต้องเร็วแล้วก็ไม่ต้องช้าจนเกินไปนะ ให้มันกำลังพอดีอ่ะ อันนี้ก็จะได้ประสิทธิภาพมากกว่าเนาะ เดี๋ยวมาดูกันหน่อยดีกว่าว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ โอเค อันนี้ก็ดูดไปแค่ หก นาทีเองนะ เดี๋ยวมาดูผลลัพธ์กันหน่อยดีกว่าโห อันนี้คือฝุ่นเขอะเลยนะ ยังไม่ได้ดูดตุ๊กตาปลอกหมอนแล้วก็ผ้าม่านเลยนะครับ ตัวนี้สามารถดูดได้นะ ไปไปลุย ตอนที่เราดูดเนี่ย โห เขอะมาก อืม เดี๋ยวจะต้องไปเอาออกจากข้างนอกที่นอนแล้ว แล้วก็ไปเทข้างนอกที่นอนนะ ตรงนี้ดูท่าแล้วไม่ค่อยอิชดีเท่าไหร่นะครับ ไป เดี๋ยวก่อนที่จะไปเทขอมาดูดผ้าห่มเพิ่มเติมกันหน่อยดีกว่านะครับ ไป เอาให้มันสุดๆไปเลย ตัวผ้าปูตอนที่เขาดูดเนี่ยก็รู้สึกถึงความร้อนเลยนะ ตัวฟังก์ชันความร้อนตรง heating อันสุดท้ายใช่ไหมอ่ะ เดี๋ยวดูดต่อกันหน่อย ยังไม่เสร็จ พักเหนื่อย
Fall in love and tear it down as soon as we wake up.
Promise you the world tonight, show you what I've got. Your body speaks my language and you read me like a book. This night lasts forever and so does me and you.
โอเค ก็ตามนี้เลยนะครับ เราก็ตอนนี้จะเหลือแต่ระบบสั่นแล้วนะ เพราะว่าตัวมอเตอร์เนี่ย ขอปิดก่อน มันตัดไปแล้วนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่ามันเนี่ยความร้อนถึงระดับหรือว่าจุดจุดหนึ่งเขาก็จะตัดเพื่อระบบ safety แล้วก็ไม่ให้ตัวมอเตอร์เนี่ยเสียหายนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นหลักการที่ถูกต้องอยู่แล้ว เราใช้มาประมาณอ่ะยี่สิบนาที ตีไป ยี่สิบ นาทีกลมๆนะครับ มอเตอร์ก็ตัดก็เป็นเรื่องปกตินะครับผม ถ้าเกิดว่าใครเจอตรงนี้ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร ก็จะเป็นตัวระบบ safety ของเขานั่นเอง อ่ะ รอหน่อยนะครับผม แล้วก็สามารถใช้งานได้ต่อ อย่าเอาเข้าตู้เย็นนะ ใครที่ใจร้อนรอทิ้งไว้แป๊บหนึ่งเอาเข้าตู้เย็นเนี่ยเดี๋ยวบอร์ดข้างในมันพังโอเคครับผม แต่เราก็ทำความสะอาดตัวผ้าปูที่นอนเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเราไปดูฝุ่นที่ได้กันหน่อยดีกว่า เป็นโอกาสที่ดีเลยไป โอเค โอกาสดีเลยตะกี้มันตัดไปพอดีนะ เราใช้ไปประมาณ ยี่สิบ นาทีแล้ว เดี๋ยวมาดูฝุ่นที่เธอนอนอยู่ทุกวันนี้กันหน่อยดีกว่าว่าจะเยอะแค่ไหนนะ อันนี้ตัวเครื่องก็ยังอุ่นๆอยู่เลยนะครับผม อันนี้ปึ๊บ นี่เห็นไหม เตรียมไปล้างหน้าได้เลย เนี่ยฝุ่นเยอะมากเลยนะครับผม อันนี้จากข้างนอกสีดำๆขาวๆใสๆนะ นี่ก็จะเป็นฟิลเตอร์ของเขานั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราเปิดเทให้เพื่อนๆดูกันหน่อยดีกว่า เทต่ำๆจะได้ไม่ฟุ้ง ตอนแรกเราไปเปิดในห้องนอน โห ดูลักษณะนี้ ต้องมาเปิดข้างนอกเลยนะครับผม ไป เอ้ยชึบนี่ โอ้โห
โอ้ ไรฝุ่นจริงๆอ่ะ
เยอะมาก
มันแบบเล็กๆ
ใช่
ยิบ
จนกลายเป็นแบบดูดิ
ๆผงๆเลยอะ
โคตรเยอะเลยนะครับเนี่ย
เล็กกว่าผงแป้งอีกอ่ะ
แล้วก็ ใช่ไหม เอาไปพอกหน้าได้ไหมอันเนี้ย <laughs> เยอะจริงๆ เป็นไงที่เธอนอนอยู่ทุกวัน
เออคันหน้าขึ้นมาเลย
ใช่ ใช้งานง่ายครับผม นี่ อันนี้ก็สามารถถอดไปเปลี่ยนหรือว่าล้างทำความสะอาดได้เลย หรือจะเอาแค่นี้มาเคาะฝุ่นก็ได้นะครับ นี่นะ มันก็จะง่ายๆแบบนี้เลยนะ อันนี้ก็จะเป็นตัวไส้กรองของเรานั่นเอง ดู เป็นก้อนเลยนี่ดิ เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่มันตันนั่นเองนะครับ เพราะว่าตัวฟิลเตอร์ของเราเนี่ยมันตันแล้ว แล้วตัวลมมันก็เลยไม่ flow นะครับ แล้วมอเตอร์ก็เลยร้อน อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุนะ เขาจะมีแปรงมาให้อยู่ เราสามารถเอาแปรงเนี่ยมาปัดๆตรงนี้ได้อยู่
ถือว่าดูดแรงมากเลย
ดูดแรงใช่ ดูดแรงจริงๆ ดูดแรงจนมันร้อนอ่ะ <laughs> นี่นะครับผม มาดูกันหน่อยดีกว่า อันนี้ก็จะเป็นแปรงที่เขาแถมมาให้ใช่ไหมเฮ้ย ได้อยู่ด้วย โอเค กะเอาตัวนี้มาขัดแล้วนะเนี่ย เฮ้ย โอ้โห เยอะมาก เดี๋ยวขอเอาตัวนี้แอบไปก่อน เยอะจริงๆ ขูดออก ขูดออกไป ตรงนี้ก็จะเป็นที่กั้นของเขานะ เป็นแบบให้ฝุ่นมันลงมาในนี้ มาดูตัวนี้กันบ้างดีกว่า ตะกี้ก็จะเป็นสีดำๆนะ โอ้โห สุดยอดไปเลย
Tear it down as soon as we wake
เนี่ย มันเยอะจริงๆ อันนี้ไรฝุ่นหรืออะไรเนี่ยที่เรานอนไปเนี่ย
show you
โห
I got.
โคตรเยอะเลย ก็จะมีแปรงมาให้นะ เอาปัดออกแล้วก็ไปทำความสะอาดจุ่มน้ำทิ้งเอาไว้วันหนึ่งนะ น่าเอาไปใส่ตัว ยู วี ซี มากเลย <laughs> อันนี้คือแบบเดือนละครั้งอาจจะไม่พอแล้ว เยอะมาก อ่ะถลุงกันหน่อย อันนี้แนะนำให้ใช้แปรงนะ ถ้าเกิดว่าใช้แบบเนี้ยมันอาจจะทำให้ตัวฟิลเตอร์เสียหายได้นะครับ ก็แต่มันไม่สะใจเรา เราก็เลยลุยแบบนี้ไปเลย ถ้าเกิดว่าใช้ของมีคมหรือว่าใช้อะไรที่มันแหลมเนี่ยมันอาจจะทำให้ทะลุได้นะ แนะนำให้ใช้แปรงเลยครับผม โอเค นี่โอ้โหดูที่มันได้ออกมา <laughs> สะใจ เนี่ยเยอะจัด โอ้โห เดี๋ยวน่าจะต้องอาบน้ำใหม่แล้ว <laughs> แม่ โอ้โหดูไรฝุ่น นี่ไงรู้แล้วสาเหตุที่มันตัน มันร้อนเพราะแอร์มันไม่ flow นะครับผม แล้วตัวมอเตอร์เนี่ยมันก็ทำงานหนักเสร็จแล้ว ตรงนี้ก็อาจจะต้องเอามาเคาะฝุ่นหน่อยนะครับผม ก็เป็นเวลาที่ดีให้เครื่องมันพักผ่อนเนาะ แล้วก็ทำงานต่อ
Okay.
โอ้โห เยอะจัดๆ อันนี้น่าจะเอาตัวที่ดูดฝุ่นนะ มาดูดอีกทีนึง เป็นยังไงกันบ้างหลังจากใช้งาน คือฝุ่นมาเยอะมากเลยเนาะ คือแบบไม่คิดว่าเตียงเราจะฝุ่นเยอะขนาดนี้เลย ที่จริงเราก็ดูดทุกเดือนใช่ไหม เดี๋ยวหลังจากนี้เธอต้องเป็นคนคอยดูดแล้วแหละ
ไม่
<laughs> ไม่งั้นฝุ่นนี่เยอะมาก แล้วก็ตอนดูดเนี่ยมันจะมีตัว ยู วี แล้วก็มีที่ตบไรฝุ่นมาด้วย คือค่อนข้างจบครบในตัวเดียวเลยนะ อันนี้ดีมากๆเลย เป็นไงคิดว่าฝุ่นเราจะเยอะขนาดนี้ไหม
ก็ดูดมาเป็นปีแล้วมันก็ นี่ <laughs> ก็รู้อยู่แล้วว่ามันจะต้องมีเยอะนะคะ
อืม ตัวนี้มันก็ใช้ได้ทั้งพวกผ้าม่าน เอ้ย ผ้าม่าน แล้วก็ปลอกหมอนผ้าห่มอะไรเงี้ยใช้ได้หมดเลยนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องที่เตียงก็ได้นะ แต่ว่าตัวนี้มันก็จะต้องเสียบสายไฟนะ ไม่งั้นเนี่ยเราจะเอาไปดูดในรถกันแล้ว ก็ด้วยที่มันจะต้องเสียบสายไฟด้วยใช่ไหมมันก็เลยมีกำลังดูดเนี่ยค่อนข้างเยอะ ไม่งั้นมันจะดูดพวกไรฝุ่นเนี่ยไม่ขึ้นออกมานั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าเธอดูดีๆเนี่ยบางทีอ่ะเวลาดูดไปแล้วอ่ะมันจะมีผมจะหลุดลอดแล้วก็อยู่ข้างหลังที่มันไม่ได้ดูดกลืนเข้าไปใช่ไหมเพราะตัวนี้มันจะเป็นเครื่องดูดไรฝุ่นนั่นเองนะ อ่าไม่ใช่เครื่องดูดฝุ่น
อืม อืม
หลายๆคนเนี่ยอาจจะเข้าใจผิด เอ้ยทำไมมันดูดผมไม่ขึ้น หรือว่า เอ้ยทำไมแบบว่ามันมันไม่ได้ดีไซน์มาแบบนั้นอ่ะ อืม
อืมก็ปกติที่บ้านเราทุกคนนะคะ ช่วงก่อนหน้าปีที่แล้วแล้วกันทุกคนก็จะมีแต่เครื่องดูดฝุ่น
อืม
แต่ว่าหลังๆมานี้ทุกคนก็เริ่มรู้จักไรฝุ่น
อือฮึ
แล้วก็หันมาดูแลสุขภาพมากขึ้น โดยการดูดไรฝุ่นกันนะคะ เป็นประจำ
ใช่ ก็เดี๋ยวพวกลิงก์สินค้าจะทิ้งเอาไว้ใต้คลิปตรงคำบรรยายเลยนะครับ ปกติแล้วพวกฝุ่นเนี่ยมันก็จามคันหรือว่าอันตรายของไรฝุ่นนอกจากจะพวกนั้นอ่ะ แล้วมันก็จะทำให้เป็นเกิดภูมิแพ้หรือว่าแบบอืม
อืมใช่แบบตัวเราก็เป็นคนแพ้ฝุ่นแพ้ไรฝุ่น
อ่า
ก็จะคันตาอะไรอย่างเงี้ยจามก็คือรู้เลยว่าตรงนั้นอะฝุ่นเยอะแน่ๆไรฝุ่นเยอะแน่ๆเคยแพ้ขนาดที่แบบมีตุ่มขึ้นตามตัวอะไรอย่างเงี้ย้ใช่ต้องไปกินยาต้องอะไรอย่างงี้เนาะสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องภูมิแพ้แพ้ฝุ่นแพ้ไรฝุ่นอะไรเงี้ยเหมือนกันนะคะก็ถ้ามีติดบ้านไว้ก็น่าจะดีเนาะเพราะว่าของเราเนี่ยก็คือดีขึ้นมาก
ใช่ อืม อืม โอ อือฮึ ใช่ อืม
ไม่ค่อยมีแบบว่าอาการภูมิแพ้แล้วนะคะตั้งแต่ใช้เครื่องดูดไรฝุ่นต่างๆมานะคะ
ในส่วนของราคาเจ้าตัว Deerma CM แปดหนึ่งแปด ที่ได้ปรับแต่งชุดเครื่องมือกำจัดไรฝุ่นมาเนี่ยก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดไม่อยากพลาด gadget เจ๋งๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ให้ด้วยตรงนี้อ่าครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย